ต้นตระกูลเชอร์รี่เข็มอับซ้อนปิดความลับไว้นานสองปีนามสกุลหน้าเกรงขามเป็นลูกสาวคนสุดท้องในพลนต้นตระกูลเชอร์รี่เข็มอับซ้อนปิดความลับไว้นานสองปีขนาดตัดขาดยังไม่เคยเห็นหน้าเรียกได้ว่าเป็นนักสแสดงที่ใครหลายคนชื่นชอบมากๆอีกหนึ่งคนยุคสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันอย่างเชอร์รี่เข็มอับซ้อนที่ก่อนหน้านี้ใครหลายคนอยากทราบเรื่องของหัวใจเธอและเธอก็เดี่ยวมาให้สัมภาษณ์ถ้ามาแฟนๆฮือฮา เมื่อเธอประกาศแยกทางกับอดีตคนรักไฮโซหนุ่มไปแล้วหลังคบหากันนานถึง12ปีซึ่งจะตัวเผยเหตุผลว่าต้นเองไปต่อไม่ได้แล้วและก็จบกันด้วยดีลดสถานะลงจากแฟนมาเป็นเพื่อนกันซึ่งเป็นสถานที่ที่ทั้งสองฝ่ายโอเคมากๆอีกทั้งยังบอกอีกด้วยว่าได้แยกทางกันมานานแล้วกว่า2ปีอีกด้วยโดยสาวเชอรี่เป็นบุตรสาวคนสุดท้องของพลโทยุทธนาสิริสุขะและเจ้านิรมิตรสิริสุขะ สกุลเดิมมหาวงศันมีพี่ชายคือพลตำรวจเอกทรงโปรดสิริสุขะและพี่สาวคือรามาวดีนาคชัตรีและที่หลายคนทราบกันดีว่าสาวเชอรี่นั้นสืบเชื้อสายมาจากเจ้านายฝ่ายเนื้อเนื่องจากมารดาคือเจ้าเนรมิดเป็นธิดาของเจ้าคำนบมหาวงศันและเจ้าบุญตุม้มมหาวงศันสกุลเดิมณน,น,นั่นส่วนเจ้าบิดาของเจ้าบุญตุม้มคือเจ้าอุปราสิทธิสารณน,น,น่น ซึ่งเป็นโอรสในเจ้าอนันตะวระฤทธิเดชเจ้าผู้ของนครน่านองค์ที่62ส่วนเจ้าคำนบนั้นเป็นหลานเจ้าหลวงมหาวงเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่61ปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานของสาวเชอรี่กันสักเท่าไรโดยทางด้านสาวเชอรี่ได้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดจังหวัดน่านซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวเชอรี่นั้นมีวิธีการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแม้จะตัวจะสืบเชื้อสายเจ้า เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนประทับใจกับการใช้ชีวิตของเธอเป็นอย่างมากวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมชีวิตสาวเชอรี่ในวันสบายๆจะเป็นยังไงไปชมกันเลย